สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้งานเซนเซอร์ Ultrasonic Module HC-SR04 นะครับนะครับ มาดูมาดูบอร์ดก่อนนะครับ นะครับ จากสายสีดำของของบอร์ดนะครับ เป็นสายกาวเข้าเข้ากาวของเซนเซอร์ Ultrasonic นะครับ แล้วก็สายสีแดง สายสีแดงเป็น ห้า โวลต์นะครับ เข้า วี ซี ซี ของ Ultrasonic นะครับ แล้วก็สายสายสีเหลืองของบอร์ดนะครับ จากจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม เลข สิบสอง นะครับ เข้าเข้า ที อาร์ ไอ จี ของของเซนเซอร์ Ultrasonic นะครับ แล้วก็สายสีม่วง จากบอร์ดนะครับ เลข สิบสาม นะครับ เข้าเข้า อี ซี เอช โอ ของ Ultrasonic นะครับ มาดูโค้ดนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเช็คโค้ดก่อนนะครับ นี่นะครับเช็คเช็คโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา run run โค้ดลงบอร์ดกันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากดตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เรากดที่ Serial Monitor เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราถ้าเราเอามือใกล้นะครับ ใกล้ที่เซนเซอร์ค่าค่าจะลดลงนะครับ
ผิดพูดมั่วไปหมดเลย
นี่นะครับ
ของตัวเองจะดู ข้าง
นี่นะครับ ดูภาพตามหน้าจอนะครับ ถ้าเรามือออกค่าค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามือใกล้ค่ามันก็จะลดลงนะครับ นะครับ ครับ ขอขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ